หลังจากที่ปล่อยทีเซอร์มาเรียกน้ำย่อยในที่สุด วันนี้ทีเซอร์ฉบับเต็มของภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่กลุ่มใหม่จาก Marvel Studio อย่าง The Eternals ก็ได้ปล่อยภาพรวมถึงข้อมูลต่างๆ มาให้เราได้รับชมกันแบบจุใจครับ และในวันนี้เราจะมาดูกันว่าในตัวอย่างฉบับ 2 นาทีนี้ ได้ปล่อยอะไรมาให้เราได้รับชมกันบ้าง และถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมการแกะตัวอย่างได้เลย จากกลุ่มซุปเปอร์ฮีโร่ที่มีจุดกำเนิดจากหนังสือการ์ตูน comic ฉบับปี 1976 The Eternals ที่ผ่านการสร้างสรรค์เรื่องราว ผ่านมุมมองและวิสัยทัศน์ของปรมาจารย์ยอดนักเขียนการ์ตูนอย่างแจ็คเคอร์บี้ที่ได้จินตนาการเรื่องราวของกลุ่มซุปเปอร์ฮีโร่ผู้เป็นอมตะ และจำเป็นต้องใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ และ comic ชุดนี้ก็ยังแฝงไปด้วยปรัชญามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเท่าเทียม สิทธิทางเพศ แต่ด้วยแน่นอนว่าเรื่องราวที่มาก่อนยุคก่อนสมัยขนาดนี้ จึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมสำหรับคนในสมัยนั้น จึงทำให้ Eternal เป็นกลุ่มฮีโร่ที่อาจจะไม่ได้ดังเทียบเท่ากับ Avenger หรือ Spider-Man จนมาถึงยุคของผู้บริหารอย่างเควินไฟกี ชายผู้มีวิสัยทัศน์ และเป็นแฟนตัวยงของหนังสือการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่ดังนั้นตัวเขาเองจึงเข้าใจ fanboy เป็นอย่างดี และได้เก็บเอาความชอบนั้นมาใช้ในหนังซุปเปอร์ฮีโร่ของเขา ซึ่งเควินไฟกีนั้นก็สามารถสร้างจักรวาลมาเวลให้กลายเป็นจักรวาลภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดได้ และ The Eternals เองก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ในการสานต่อความสำเร็จของจักรวาลมาเวลให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้น โดยฉากแรกเราจะเห็นกลุ่มคนที่ตั้งถิ่นฐานกันอยู่ชายทะเล ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อดูจากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือแล้ว นี่ก็บ่งบอกได้ครับว่า พวกเขาคือมนุษย์ในยุคหินอารยธรรมมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งในยุคนี้มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานและที่อยู่อาศัย รวมถึงรู้จักการเพาะเลี้ยงสัตว์ แต่จากในตัวอย่างจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องตกตะลึงนั่นก็คือยานบินลึกลับปริศนา ซึ่งเป็นของที่มนุษย์ในยุคสมัยนี้ไม่สามารถที่จะคิดค้นและสร้างมันขึ้นมาได้ ก่อนที่ตัวอย่างจะได้เฉลยว่ายานลำนี้เป็นยานของเหล่า Eternal ที่มีดีไซน์คล้ายคลึงกับในเวอร์ชัน comic แต่มีการปรับปรุงให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น และภาพก็ได้เผยให้เห็นสมาชิกบนยานที่มีอิคาริสอีกหนึ่งตัวละครสำคัญของ The Eternals ที่แสดงโดยริชาร์ดแมดเดนนักแสดงชาวสกอตแลนด์ที่โด่งดังมาจากบทของร็อบสตาร์กในซีรีส์ Game of Thrones ซึ่งตามฉบับ comic อิคาริสเป็นหนึ่งในเทพที่เก่าแก่ที่สุด เขามีอายุมากกว่า 20,000 ปี และเคยได้แต่งงานกับมนุษย์ผู้หญิง และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ส่วนในด้านความสามารถพิเศษ อิคาริสมีพละกำลังอันมหาศาล สามารถเหาะเหินเดินอากาศ รวมถึงปล่อยแสงเลเซอร์ออกจากตาได้ ราวกับซุปเปอร์แมน ซึ่งเขาไม่ได้มาคนเดียว เขามากับเซอร์ซี่ อีกหนึ่งตัวละคร ที่รับบทโดยนักแสดงชาวเอเชียอย่างเจมม่าชานที่เคยฝากผลงานไว้ในหนังอย่าง Crazy Rich Asians ในปี 2018 โดยประวัติตาม comic แล้วเซอร์ซี่เธอคือสายอ่อยในตำนาน และเป็น Eternals เพียงคนเดียวที่อยู่ปะปนร่วมกับมนุษย์ ในด้านความสามารถนอกจากความเป็นอมตะ แข็งแกร่งและเหาะเหินในอากาศได้แล้ว เธอยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสิ่งของต่างๆ ได้ นอกจากนี้ยังมีตัวละครไม่ว่าจะเป็นทีน่าอีกหนึ่งสาวแกร่งประจำกลุ่ม ที่รับบทโดยนักแสดงที่เราก็รู้จักกันดีอย่างแองเจลิน่าโจลี่ที่ถือเป็นการประเดิมงานครั้งแรกในจักรวาลมาเวล ทีน่าเป็นนักรบชาวกรีกโอลิมเปีย ฉลาดและมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด รวมถึงมีพละกำลังความเร็วและความยืดหยุ่นที่เหนือมนุษย์ ตัวละครต่อมาเอแจ็กซ์เธอคือหัวหน้าทีมของกลุ่ม Eternals ที่รับบทโดยนักแสดงมากฝีมืออย่างซาลมาฮาเยกแต่ในเวอร์ชัน comic ตัวละครอาแจ็คนั้นเป็นผู้ชาย โดยเขาเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าอินคา และยังมีความสามารถที่เหนือกว่าเหล่า Eternal ทั่วไป นั่นก็คือเขาสามารถสื่อสารกับเหล่า Celestial สิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาของจักรวาล ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือนักประดิษฐ์ประจำกลุ่มอย่างฟราโทสที่รับบทโดยนักแสดงผิวสีไบรอันไทรี่เฮนรี่จากภาพยนตร์รีเมคเรื่อง Child's Play ส่วนในเวอร์ชัน comic นอกจากพละกำลังและความเป็นอมตะแล้ว พี่แกยังมีความอัจฉริยะในด้านการประดิษฐ์อาวุธสิ่งของต่างๆ รวมถึงยังมีค้อนเป็นอาวุธคล้ายกับทออีกด้วย และเราก็ได้เห็นมันในตัวอย่างนี้แบบคร่าวๆ ซึ่งไม่รู้ว่าสิ่งที่พี่แกทำนี้มันคืออะไร หรือนี่อาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Celestial ก็เป็นได้ ก่อนที่ในฉากต่อมา เราจะได้เห็นว่าการมาของเหล่า Eternals นั้น มีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ รวมถึงแบ่งปันองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านการเกษตร การใช้น้ำปลูกพืชผักสวนครัวทำกินเองที่บ้าน และเหล่า Eternal ยังได้สอนให้มนุษย์ได้รู้จักกับเครื่องสำริดวัสดุที่ใช้งานได้ดีกว่าหอกไม้ และยังสอนการต่อสู้ให้แบบฟรีๆ จนอารยธรรมมนุษย์ค่อยๆวิวัฒนาการและเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นเมือง พวกเขาจึงได้ถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าที่มนุษย์ในยุคนั้นต่างเคารพและบูชา และฉากต่อมาตัวอย่างก็ได้เผยให้เห็นสมาชิกคนอื่นอย่างเทพแห่งความเร็วมัคคาลี ที่รับบทโดยนักแสดงสาวจากซีรีส์ Walking Dead อย่างลอเรน ริดลอฟโดยเธอเป็นนักแสดงหูหนวกคนแรกของ MCU ส่วนในเวอร์ชัน comic มัคคารีเป็นชายผิวขาว และมีการอ้างอิงมาจากเทพเมอร์คิวรีในตำนานกรีกซึ่งแน่นอนว่าการที่มาเวลได้ตีความตัวละครตัวนี้ใหม่นั้น ก็คงต้องการให้ Eternal มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ฉากต่อมาเราจะได้เห็นว่าเหล่า Eternal นั้นแฝงตัวอยู่กับมนุษย์ผ่านช่วงเวลาต่างๆ ในประวัติศาสตร์ และไม่แทรกแซงเหตุการณ์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสงครามของอัศวินในยุคกลาง ที่แม้แต่ประชาชนตาดำๆยังต้องรับเคราะห์ไปด้วย และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลกอย่างการระเบิดของภูเขาไฟ ที่ส่งผลให้นครโรมันโบราณอย่างเมืองปอมเปอี ต้องจมอยู่ภายใต้กองลาวา ประชาชนมากมายต้องเสียชีวิตแบบน่าสยดสยอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญ ที่แม้แต่เหล่า Eternal ที่มีพลังระดับจักรวาลก็ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงและต้องทนดูความทุกข์ทรมานของเหล่าประชาชน ผ่านมุมมองของหนึ่งในสมาชิก Eternal ที่อายุน้อยที่สุดอย่างสไปค์ที่รับบทโดยนักแสดงอย่างไลอาแม็กฮิลนักแสดงที่อายุเพียงแค่ 12 ปี ซึ่งถือว่าเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดในมาเวลตอนนี้ ในฉบับ comic สไปค์มีความสามารถในการสร้างภาพลวงตา และเขายังมีนิสัยยียวนกวนประสาท เสมือนกับเด็กน้อย และจากตัวอย่างเองเราก็ได้เห็นความขี้เล่นของเขาอีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญไม่แพ้กันอย่างคินโก ที่รับบทโดยนักแสดงเชื้อสายปากีสถานอย่างคูเมล นันเจลี่ นักแสดงตลกที่เคยคว้ารางวัลเอมมี่อวอร์ดมาแล้ว โดยเขารับบทเป็นคินโก ซึ่งตัวละครนี้มีความสามารถพิเศษคล้ายกับ Eternal ทุกอย่าง แต่มีความสามารถในการต่อสู้โดยใช้ศิลปะดาบแบบญี่ปุ่น และดูเหมือนว่าทางมาเวลจะได้ดัดแปลงให้ตัวละครตัวนี้เป็นคนอินเดียแบบเต็มรูปแบบ และอีกหนึ่งตัวละครที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือดรูอิก อีกหนึ่งสมาชิกของทีม Eternal ที่รับบทโดยนักแสดงอย่างแบร์รี่ คีโอแกนจากภาพยนตร์ดันเคิร์ก ส่วนในเวอร์ชัน comic นั้นดรูอิกเขาเป็นลุงของอิคาริส และได้ฉายาว่าเจ้าแห่งเปลวเพลิงและฝันร้าย และการมาของเขาในครั้งนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเหล่า Eternal หรือไม่ เพราะหากในตอนท้ายเขาอาจมีบทบาทที่จะกลายเป็นตัวร้ายในภาคต่อไปก็เป็นได้ ส่วนในฉากต่อมาเราจะได้เห็นการถ่ายพลังของเหล่า Eternal ซึ่งการถ่ายพลังแบบนี้เรียกว่า Uni-Mind ซึ่งตาม comic มันคือพลังที่ Celestial สิ่งมีชีวิตที่สูงสุดในจักรวาลมอบให้เหล่า Eternal โดยพลังนี้สามารถแชร์ทั้งองค์ความรู้รวมถึงพลังต่างๆ ให้กับเหล่า Eternal ได้ แต่จำเป็นต้องมี Eternal ตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ร่วมแชร์พลังด้วยกัน และในฉากต่อมาจากที่มีข่าวลือว่าฮีโร่อย่างอิคาริสจะเป็นฮีโร่ LGBT คนแรกของกลุ่ม ซึ่งเขาจะเป็นชายรักชาย แต่เท่าที่ดูจากตัวอย่างแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะกุ๊กกิ๊กอยู่กับเซอร์ซี่ และถ้ามาเวลอยากเล่นประเด็นนี้จริง ก็อาจจะมีการเขียนบทให้ตัวละครนี้กลายเป็นไบเซ็กชวลในภายหลังก็เป็นได้ครับ และในฉากต่อมาดูเหมือนว่าภัยคุกคามที่ร้ายแรงกว่าธานอสที่มาจากนอกโลกนั้น อาจสร้างหายนะที่ใหญ่หลวงกว่าบนดวงดาวแห่งนี้ สิ่งนั้นอาจจะเป็นพวกเหล่าดาเวียน สิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถคล้ายคลึงกับเหล่า Eternals แต่ว่าหน้าตานั้นกลับมีรูปลักษณ์เหมือนปีศาจที่น่าเกลียดน่ากลัว และมันก็ทำให้กลุ่มฮีโร่ที่ ignorant มาตลอด 1,000 ปี ได้เผยโฉมและพร้อมที่จะปกป้องโลกในฐานะซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มใหม่ และฉากต่อมาเราก็ได้เห็นการทานข้าวของสมาชิกในกลุ่ม ในบ้านของกิลกาเมชอีกหนึ่งตัวละครในทีม Eternal ที่รับบทโดยนักแสดงชาวเกาหลีอย่างมาดงซอก ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในหนังซอมบี้รถด่วนขบวนสุดท้ายอย่าง Train to Busan ส่วนในเวอร์ชัน comic กิลกาเมชเขาคือชายผู้มีพละกำลังเหนือกว่าทุกคนในกลุ่ม และเขายังเป็นผู้ถูกลืมด้วยความหยิ่งผยองของตน แต่ในภายหลังเขาก็ได้ถูกตามตัวมาเพื่อสู้กับพวกดาเวียน และก็ชนะในที่สุด แต่ฉากที่น่าสนใจก็คงจะเป็นฉากทานข้าว ที่ในประโยคสนทนานั้นสไปค์ได้พูดกับสมาชิกในทีมว่า ในเมื่อทีมอเวนเจอร์ไม่มีกัปตันอเมริกากับไอรอนแมนแล้ว ใครกันแน่ที่จะเป็นหัวหน้าทีมคนใหม่ ซึ่งอีคาริสก็ได้พูดออกมาว่าตัวเขานี่แหละเหมาะสมที่สุด แหมทำไปได้ นี่ถือเป็น Easter egg ที่บ่งบอกว่าเหล่า Eternal นั้นรู้ถึงการมีอยู่ของเหล่าอเวนเจอร์และคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเพราะว่าพี่นั้นเก่งเกินไปไม่จำเป็นต้องออกมาปกป้องโลกหรอก และการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร พวกเขาจะสามารถปกป้องโลกได้หรือไม่ ก็ต้องไปติดตามชมกันในหนังเอานะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย